กลับมาสู่รายการ Pet Check In กันอีกครั้ง ตอนนี้เราก็เช็คอินกันที่ร้านอาหารครัวพฤกษาคาราโอเกะครับ ซึ่งความพิเศษของร้านนี้นอกจากจะมีบรรยากาศที่สวยงามแล้ว ร้านอาหารแห่งนี้ยังเปิดต้อนรับคุณผู้ชมที่อยากพาน้องหมามาทานอาหารด้วย เรียกว่างานนี้อิ่มกันทั้งคนทั้งสัตว์เลี้ยงกันเลยล่ะครับ
เป็นไงร้านสวยงาม
สวยมากเลยอ่ะพี่วุฒิเนี่ยเหมือนอยู่เมืองเหนือเลยดูสิ
นี่เลยเจอพอดีนี่คือพี่เจี๊ยบ
ค่ะพี่แจ๋วค่ะ
เอาพี่แจ๋ว
อ่า
แจ๋ว
ค่ะสวัสดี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 
รู้จักดีวะเนี่ยสวัสดีค่ะ
โอ้เรียกผิดขอประทานโทษ
ค่ะ ค่ะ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 
แหมเรียกถูกก็ไม่ขำสิ
โอเคอุ้ยน่ารักมากเลย
เออ ค่ะ
โอเคอุ้ยน่ารักมากเลย
ค่ะ
นะครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรคะเนี่ย
ตัวนี้ Freezer ครับฟรีเซอร์
อ๋อ Freezer กังฟูกังฟูนี่มาลูกมา
อ่ะนั่ง
อันนี้ชื่อกังฟ
กังูฟูกัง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 ฟู
โอ้โห
กังฟูกังฟู
สะบัดโชว์ น่ารักมากเลย
จุบกันจุบกันจุบกันเร็ว
ปกติพี่แจ๋วเนี่ยเลี้ยงตัวเดียวอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
มีหลายตัวค่ะที่บ้านนะคะ
แต่วันนี้หยิบมาอวดแค่ตัวเดียว
เพราะวันนี้ลูกๆไม่ยอมมาเป็นพี่เลี้ยง
มาอวดตัวเดียว อ๋อโอ้ดูมัน
ถ้ามาด้วยต้องเอามาด้วย
ดูเขาทักทายกัน
ทักทายทักทายโ
เคมี
ดู
ห
ตรงกันนะ
กังฟูนี่มาลูกมากังฟู
เอาล่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านครัวพฤกษา
ค่ะ
ใช่ครับครัวพฤกษา
นะคะก็อยากให้พี่แจ๋วแนะนำร้านนิดนึงว่าเป็นร้าน detail อะไรไงบ้าง
ได้ค่ะได้ค่ะ ก็ร้านนี้เปิดมา10 กว่าปีแล้วนะคะ
โอ้โ
10 กว่า
อ่า
ห
ปีแล้วเหรอคะ
10 กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้
ค่ะค่ะก็บรรยากาศเป็นแบบสบายๆนะคะ
อืม
ค่ะ
หลักๆขายอาหารประเภทไหนอะคะ
อาหารไทยค่ะอาหารไทยเลยเน้น
ไทยปกติไม่ใช่อาหารเหนือนะคะดูจาก feel แล้วเหมือนเมืองเหนือ
ไม่ใช่ค่ะ อ่
นึกว่าลัน
มาก
าค่ะประมาณนั้นคือมีค่ะเป็นพวก
นามีขันโตก ครับผมแซวเล่น
มีด้วยเหรอ
มีค่ะมีสไตล์แต่เป็นย่อลงมาย่อส่วนลง
อ๋
อื
มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
มค่ะ
เรียกว่าครบ
ค่ะ
ก็เน้นอาหารของ
เลย
คนมากกว่ามีของหมาด้วยหรือเปล่า
ของน้องหมาเนี่ยส่วนมากถ้าลูกค้ามาเนี่ยก็จะสั่งเป็นพวกไก่ปีกไก่ทอดเกลืออะไร
อืม
อ๋อให้ทานได้
อย่างเงี้ยค่ะให้ทานได้แล้วก็เป็นพวกไอเอ็นข้าวไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ย snack อะไรอย่างเงี้ย
อื ม
แต่คือพี่แจ๋วนี่นำน้องหมามาได้เลยใช่ไหมฮะที่ร้าน
ค่ะ ได้ค่ะร้านนี้อนุญาตเลยค่ะค่ะเพราะที่
โอ้โห
เล็กใหญ่ได้หมดเลย
ร้านเรามี ได้หมดเลยพื้นที่กว้างขวางค่ะ
ทุกโซนทุกโซนไหมครับพอดีอ๋อได้หมดเลย
ค่ะได้หมดเลยค่ะได้หมดค่ะแต่ส่วนมากโซนกลางลูกค้าก็จะไม่ค่อยพาขึ้นอยู่แล้วนะคะลูกค้าส่วนมากก็จะพามาโซนหลังอย่างนี้ค่ะเขามีบริเวณที่เล่นให้วิ่งนะคะตรงนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
นี่เลยครับ พื้นที่ต้อนรับลูกค้าในส่วนที่พาน้องหมามาใช้บริการ เรียกว่ากว้างขวางร่มรื่นสวยงามจริง ๆ งานนี้น้องหมาของเรามีที่วิ่งเล่นได้เต็มที่เลยล่ะครับเนี่ย
มีบ้างไหมคะที่น้องหมาแบบว่าวิ่งเล่นทะเลาะกันกัดกัน
อืม
ไม่มี
รบกวน
มี
เลยนะคะ
ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย
แปลกๆไหมฮะมีแปลก
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่มีเลย
ไม่มีเหรอแต่ละตัวที่มาก็จะแบบว่าเรียบร้อยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะจะ ก็เขาก็จะวิ่งเล่นของเขาเจ้าของก็จะคอย
ๆเจ้าของดูแลดี
เจ้าของเขาจะดูแลอยู่ในระดับหนึ่ง
ดูแลใช่จะไม่ค่อยปล่อยให้ละสายตาเลยค่ะ
อ๋
ค่ะ
ต้องดูตลอดนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วพี่แจ๋วคิดยังไงคะถึงยอมให้แบบว่าให้สุนัขเข้ามาในร้านอาหารเพราะปกติเนาะพี่วุฒิเนาะปกติแล้วร้านอาหารเขาจะไม่ให้
อืมอืม ใช่ หลายๆที่เขาจะแบบเอ๊ะเป็นห่วงเรื่องนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ก็เรารัก เนาะน้องหมาของเราเนาะเราก็อยาก
เรารักเนาะ
ใจเขาใจเราใช่ไหม
ไปไหนใช่ไหมคะเราก็อยากเอาไปด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมแสดงว่าส่วนตัวนี้พาน้องกังฟูใช่ไหมไป
ค่ะก็ค่ะใช่คือเราไปไหนเราก็จะพาไปด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนเขาครอบครัวเดียวกับเราใช่ไหมคะเวลา
ทั่วเลย
ค่ะ
ไปไหนก็ลูกๆก็จะเอาไปด้วยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเรามีจุดตรงนี้ให้ลูกค้านะคะส่วนมากร้านเนี่ยก็ไม่ค่อยให้น้องหมาเขาไป
ครับผม
ใช
นะคะเนาะจุดตรงนี้อาจจะเป็นจุดขายจุดหนึ่งนะคะ
่
อืม
ค่ะ
ที่ให้สำหรับว่า วันหยุดสัปดาห์อย่างเงี้ยสมมติเขาอยากจะพามานอกบ้านเดินเล่นหรือมาทานข้าวแล้วโดยที่ว่าไม่ต้องเสียเวลาเอาน้องหมากลับไปบ้านแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
แวะมาทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็
มาได้เลย
เออ
คิดว่า
มาได้
มาได้เลย
ตรงเนี้ย
เลย
โอ
ใช่เลยค่ะสถานที่
้
อืม
นี้นะคะครูปรึกษายินดีต้อนรับเลยค่ะอะไร
ดีมากดีมาก นะครับ โปรโมชั่นหรืออะไรอย่างนี้มีจัดรายการยังไงอะไรหรือเปล่าครับช่วงนี้
ก็ อันนี้เป็นโปรโมชั่นแรกเลยสำหรับ
เผื่อมีพิเศษ
ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะคะ
<laughs> อ่าครับ
สำหรับรายการ Pet Check In นะคะ
อืม
Pet Check In โอเค
<laughs> ครับผม
<laughs> รายการ
เป็นโปรโมชั่นยังไงบ้างคะ
โอเคก็สมมติถ้า ท่านผู้ชมเนาะที่ดูรายการ Pet Check In นะคะ อยากพาน้องหมามานะคะมาที่ร้านครูปรึกษานะคะบอกดูรายการนี้มาพี่ลดให้เลยค่ะทันทีเลยค่ะลดอาหาร
ครับ
15% เลย
โอ้
ค่ะ
15% โอ้เจ๋งมาก
15 เลย
มาเลยมาเลย
ต้องบอกว่ามาจากรายการ Pet Check In ด้วย
ใช
ครั่บผม
ใช่ไหมวันนี้ก็เป็นส่วนลดนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะก็สามารถที่จะพาน้องหมามาที่นี่ได้แล้วก็
ค่ะ ค่ะตรงนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
แล้วปกติแล้วเนี่ยเป็นห้องแอร์อย่างเงี้ยให้น้องหมาเข้าไปได้ด้วยหรือเปล่าคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้โห
โอ้
ได้
ได้หมด
เต็มที่
ส่วนมากก็
ได้
เลยอ่ะ
หาน้องหมาเขาก็จะเข้าไปได้ค่ะแล้วก็เราก็จะ
ทุกห้อง
อืม
มีพนักงานน้องๆคอยดูแลทำความสะอาดอยู่แล้วค่ะตรงนี้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่แจ๋วจะมีอาหารมา
ค่ะ present ด้วยนะคะเสนอด้วยนะคะค่ะมาทานเล่นๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
present ให้ด้วยนะคะ ค่ะ
โอเคก็
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ถ้างั้นมีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมอะไรอย่างนี้ไหมครับ <laughs> เผื่อเชิญชวนอีกรอบ
ก็ได้ค่ะก็ ถ้าดูจากรายการนี้แล้วนะคะถ้าวันหยุดสุดสัปดาห์ไม่มีที่ทานข้าวที่ไหนนะคะก็นึกถึงที่ครัวปรึกษานะคะเลียบทางด่วนรามอินทรามาง่ายๆ
หรือ ใช่ครับผม อืมอืม นะครับ นะฮะ
อ่า
นะคะพาน้องหมามาได้ค่ะ
สวยงามครับสวยงาม
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
confirm confirm ให้
ค่ะก็
นะครับผม
มีส่วนลดอย่างที่บอกด้วย
ค่ะ 15% ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
นะคะค่ะ
พี่แจ๋วอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ใน Facebook ของเราด้วยนะคะ
<laughs> Facebook นะฮะ
ได้ค่ะ
ขอเน้นย้ำกันอีกทีครับสำหรับใครก็ตามที่กำลังมองหาร้านอาหารที่จะพาสัตว์เลี้ยงของคุณเข้าไปด้วยได้ ร้านอาหารครัวพฤกษาคาราโอเกะถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจจริงๆครับ และแถมใจดีมีส่วนลดให้สำหรับแฟนรายการของเรา งานนี้ก็ขอเชิญชวนมาอุดหนุนที่นี่ได้นะครับเขามีส่วนลดให้ถึง 15% เลยทีเดียว เพียงแสดงตัวว่าเป็นแฟนรายการ Pet Check In ของเรานะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ ก็คงจะต้องขอขอบคุณพี่แจ๋วจากครัวปรึกษาด้วย
ไม่ใช่พี่เจี๊ยบใช่ไหม
ไม่ใช
พี่แจ๋วโอ่เค
ค่ะ
พี่วุฒิเนี่ยก็มั่วตลอดอีกแล้วเห็นไหมนี่ก็ต้องขอขอบคุณพี่แจ๋วณ
อ่า
ค่ะ
ที่นี้ด้วยนะคะเดี๋ยวก็จะมีอาหารมา
ครับผม
present ด้วย
อืมอืม
แล้วก็น้องหมาที่น่ารักน่ารักออกมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ติดตามด้วยนะคะเอาละค่ะ
ครับผม ครับผม
แล้วก็ขอขอบคุณ
เสื้อผ้านะครับจากCMG Group นะครับแล้วก็โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อนะครับยังไง
ค่ะแล้วก็ ใช่
ประชาสัมพันธ์เว็บไซต์เรานิดหนึ่งนะครับพวกข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยทางรายการ
อ่า
Pet Check In ของเรานะครับเข้าไปติดตามผลงานหรืออะไรต่างๆได้ที่ www.facebook.com/petcheckin
ค่ะ
ตรงตัวเลย
ตามนั้นเลย
อันนี้เต็มๆเลยครับ
สำหรับวันนี้ค่ะพลอยแล้วก็พี่วุฒิแล้วก็พี่แจ๋วก็ต้องขอลากันไป
นะครับ น้องกังฟู Freezer
ด้วยเวลาเพียงเท่า
ค่ะ
นะครบเลย
นี้ค่ะ ให้น้องๆไปเล่นกันนะคะ
ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีคร
ะ
ค่ะดีค่ะโอ้โหนี่
ับ
มัว
โอ้โหหนูไม่ต้องดูดูดู
ครบใหญ่เลย
แจ๋วเขา แบบเนี่ยไม่รู้
ตายแล้วโอ้ดูดูดูโอ้โห
สนิทเลยนะ
โอ้ดูดูดู ไม่เอาไม่เอาลูกหนูตัวใหญ่
ชอบกางเกงมัน
ต้องเปลี่ยนใช่ไหมคะมันก็เหมือนเสื้อผ้าคนเนาะ
โอ้เปลี่ยนค่ะมีทั้งชุดนอนมีทั้งชุด <laughs> มีหมดเลยค่ะเวลาจะนอน
ชุดนอนด้วย
เหมือนลูกเลย
เวลาจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะมีหมดเลย
ลากมา
โอ้เหนื่อยแล้วเนี่ยเหนื่อยแล้วเหนื่อยโอ้หนูว่าตัวโตลูกโอ้หนูไม่ต้อง
แต่
ดูดูดู
ซบใหญ่เลย
สุดท้ายนี้ขอลาคุณผู้ชมด้วยเมนูอาหารที่ทางร้านนำเสนอ เรียกน้ำย่อยกันก่อนเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้ แต่อย่าลืมติดตามรายการ Pet Check In ของเราได้ทุกวันอาทิตย์ 10 โมงนะครับ